อืม
อยู่กับเราแล้วนะครับก็คือ V6 จาก AF6 นะฮะก็คือซานินิภาภรณ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับซานิครับขอบคุณที่ให้เกียรติพี่แชมป์กับน้องเจินในวันนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยินดีค่ะ
เป็นยังไงฮะช่วงนี้คือผมทราบมาเนี่ยนะฮะว่า AF เนี่ยกว่าจะเป็นแชมป์ต้องซ้อมร้องซ้อมเต้นซ้อมอย่างหนักแต่ผมได้ข่าวช่วงนี้คุณต้องเดินสายขอบคุณนี่ก็เหนื่อยไม่แพ้ตอนซ้อมเลยทีเดียวจริงไหม
โอ้ค่ะ ก็ยังนอนไม่เต็มอิ่ม3 วันยังไม่เท่า10 ชั่วโมงค่ะ
3 วันยังไม่ได้10 ชั่วโมงอีกเหรอครับ
ค่ะยังไม่ถึง10 ชั่วโมงค่ะ
นี่พี่ๆสื่อมวลชนเรามีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
บอกว่าเยอะจริงๆค่ะเพิ่งทราบว่าเยอะมาก
โอ
โอ้โหไม่ละซานิต้อง
้
แล้วตื่นมาคือผมสงสัยนะฮะจริงๆว่า
เออ
แล้วโอเคถ้าเกิด10 ชั่วโมงก็คือวันละ3 ชั่วโมงแล้วคุณใช้เวลาทำอะไรวันหนึ่ง21 ชั่วโมงอธิบายเราตื่นกี่โมงฮะ3 วันที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ จะมีตื่นตั้งแต่ประมาณตี 5ก็มี6 โมงก็มีค่ะ ก็ส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็นเรื่อง
อืม
เหมือนกับถ่ายงานโปรโมท
อ
AF ค่ะ
อ๋อ
ื
แล้วก็เตรียมตัวเรื่องคอนเสิร์ตที่กำลังจะมีขึ้นวันที่ 31
ม อ๋อ ก็เรียกว่าทั้งขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทั้งซ้อมด้วยทั้งเตรียมงานด้วยอืม
อ๋อ ครับ เป็นแชมป์ผู้หญิงคนแรกของบ้าน AF เนี่ยตรงนี้มันต้องมีความหมายมากจริงมากแค่ไหนฮะ
สำหรับหนูก็มีความหมายมากเพราะตอนแรกไม่ได้คาดหวังไว้เลยอะค่ะ คือแทบไม่ได้คิดเลยว่าจะเป็นผู้หญิงหรือแม้แต่จะคิดว่าเป็นตัวเองนะคะ
ครับ แล้วก็เลข6เนี่ยนะฮะคือมันถูกนำพ่วงเข้ามาอย่างคือมันต้องโดนอยู่แล้วแหละเพราะมันคือ AF6 แล้วก็ซานิคือ V6 ตอนนี้คิดว่าเบอร์6นี่จะมีความสำคัญในชีวิตซานิมากขึ้นไหมฮะ
ที่จริงมีความสำคัญตั้งแต่ตอนได้รับเลขตัวนี้แล้วอะค่ะ เพราะว่าตอนช่วงออดิชั่นก็คือต้องไปจับป้ายเองด้วย
ครับ
ค่ะพอได้มาก็รู้สึกว่าที่จริงเราก็ชอบเลขนี้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นเลขที่ดูแบบดูน่ารักดูตลกตลกดี คือบางคนอาจจะชอบเลข9เลข8เลข5อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คือ
ครับ
ตัวนี้ชอบเลขที่แบบดูตลกตลกก็คือชอบเลข6อยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วเบอร์6มันตลกไงคะ
<laughs> มันดูกลมๆอะมันแปลกๆดีค่ะ มันไม่ค่อยมีคนชอบหนูก็เลยชอบแค่นั้น
อ๋อ
อื ม
คือไม่ต้องไปแย่งกับเขา
อ
จะได้ไม่แย่งกับืเขาค่ะ
ม
พี่ถามตรงๆฮะก็คือพูดง่ายๆชีวิตก็บอกตื่น6 โมงแล้วก็ต้องนอนประมาณตี 3เนี่ยนะฮะซึ่งไปเจอพี่ๆนักข่าวเนี่ยคำถามไหนที่ถูกถามมากที่สุดครับ
คำถามไหนที่ถูกถามมากที่สุดก็คำถามเรื่อง เพื่อนในบ้านค่ะ
อืม
เรื่องทั่วไปเรื่องความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะถูกถามเยอะที่สุด
อ่า ครับ
แน่
ค่ะ
เรื่องความสัมพันธ์ มันยังไงคะคือว่าตอนนี้เนี่ย ซานิได้ฉายามาว่า ซานิได้หมด ได้หมดจริงๆแล้วนี่คือว่าร้องเพลงแบบไหนก็ได้ดีหมดแต่ว่ามันมีอีกแง่หนึ่ง เพราะว่าซานิมีข่าวว่ามีแฟนที่เป็นผู้ชายหน้าตาหล่อมากอีกข่าวอีกกระแสหนึ่งก็บอกว่ามีข่าวเป็นว่าซานิเป็นทอมอีกจริงๆเราได้หมดนี่คือได้ทั้งผู้ชาย
อ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ก็คือ ไม่ใช่ค่ะไม่ได้หมายความถึงอย่างนั้นค่ะแต่ว่าหมายความถึงว่า
อืม อืม
ด้วยตัวนี้เองเป็นคนที่ friendly มากอะค่ะคือ
อื
อืมครับ
เรามีเพื่อน
ม
ทุกวัยทุกเพศด้วย เพราะว่าเคยทำงานแบบว่าด้านการร้องเพลงกลางคืนมาก่อนแล้วก็เรียนโรงเรียนหญิงล้วนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อเข้าใจเลยเข้าใจ
ใช่ค่ะ บางทีมีเพื่อนเราก็จะมีเพื่อนห้าวๆบ้างเพื่อนสาวมั่งแล้วก็แบบไปเจอเพื่อนใหม่ๆซึ่งเป็นผู้ชายเป็นเพศชายก็มีเป็นเพศอื่นก็มีอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบว่าเราคบได้หมดก็เลยดูว่าเราคุยง่ายคุยกับคนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้ต่อให้เป็นคนดีก็คือคุยได้ค่ะ
ฉะนั้นซานิพยายามจะบอกผมว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นซานิชอบผู้ชาย
<laughs> คือตอนนี้ หนูก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่แบบชอบผู้ชายหรือไม่ชอบผู้ชายอะค่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้คือหนูก็ไม่ได้คบใครเลยก็คือไม่ได้มองเรื่องนี้คือด้วยส่วนตัวแล้วทำงานอย่างเดียวด้วยอะค่ะก็เลยไม่ได้มองจุดนี้เลย
อ่า ตอนนี้โสดอยู่ ตอนนี้โสดอยู่นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่แฟนคลับก็ฝากผมถามมาผมก็ถามเจนหัวเราะขออภัยนะฮะคือตอนนี้ซานิฮะ คุณเป็นคนของประชาชนแล้วนะฮะ
เออนะ แต่ได้ข่าวว่าตั้งแต่มีกระแสว่าเป็นทอมเท่านั้นแหละคุณพ่ออนันต์นี่ตามประกบเป็นเงาเลยหรือเปล่าคะ
ที่จริงพ่อจะสนิทกับคุณพ่ออยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปไหนไปไหนมาไหนคือเฮเฮไหนเฮนั่นเหมือนเป็นเพื่อนกันอย่างนี้อยู่แล้ว
อ
อื
อะค่ะ
ืมดีจัง
ม นี่หรือว่าเขาบอกว่าเป็นเพราะ character tomboy นี้หรือเปล่าที่ทำให้เราเป็นแชมป์ในปีนี้
โอ้
เกี่ยวไหมตอนนี้ว่าเกี่ยวไหมไม่น่าจะเกี่ยวนะ
ไม่ มอสไม่ได้มองเรื่องนี้ไว้เลยอะค่ะแต่ไม่รู้ว่าคนข้างนอกเขาคิดกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะชอบที่
ครับ
อืม
ด้วยบุคลิกด้วยหรือเปล่าหรือว่าด้วยนิสัยหรือด้วยการร้องเพลงอันนี้ต้องถามเขาจริงๆเพราะว่าสำหรับตัวหนู ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า แรงโหวตนี่มาเพราะว่าด้วยบุคลิกอันนี้หรือเปล่า
อืมมันคงด้วยจะหลายๆอย่างรวมกันแหละ
คือผมว่า คือหลักๆผมว่าคือซานิได้หมดแหละคือร้องอะไร
เออซานิได้หมดไง
คือร้องอะไรเพราะหมด
เออฉายาเขาไงซานิได้หมดแล้วเขาบอกว่าพลังเสียงนี่โดดเด่นเด้งมาตั้งแต่วีคแรกๆแล้วใช่ไหมคะ
ร้องอะไรเพราะหมด
ด้วยเพลงที่ชอบด้วยมั้งคะ เป็นเพลงไม่รักดี